แล้ววันหนึ่ง หมอก็ขึ้นเขียงคือต้องขึ้นเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วก็ผ่าตัดหัวใจหลังจากที่กลับมาจากประเทศจีน แล้วผมก็ไปเยี่ยม หมอถึงได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า นิมิตแรกที่ถามตัวเองว่าว่าทำไมวันนี้เราเป็นถึงหมอ หมอหลวงแล้ววันนี้เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทอง แล้วกรรมอะไรนะไม่ใช่กรรมที่ช่วยคนไข้แต่เป็นกรรมที่หมอสร้างเองตอนเด็กคือผ่าปลามาทอดเลี้ยงน้อง ไม่มีกฎข้อไหนในโลกใบนี้ว่าจะเลี้ยงน้องต้องตกปลามาผ่าแล้วก็ทอด จะไข่ก็ได้จะไอ้ขนมปังก็ได้จะผักดองก็ได้ไม่มีใครบังคับว่าเฮ้ยจะต้องเป็นผ่าปลาแต่หมอในตอนนั้นเลือกผ่าปลาตกปลาแล้วมาเลยนั้นคุณจะยศถาบรรดาศักดิ์ใดก็ได้ กรรมเวร สามารถตามคุณได้ตลอด นั้นหมอเองก็ตั้ง สมาธิจิตแล้วก็ถามด้วยนิมิตตัวเองว่าเราเกิดกรรมใดถึงต้องมาผ่าหัวใจ ในในในตอนอายุมากๆก็คือกรรมที่หมอเองเนี่ยคือไปผูกกรรมไว้ในการที่ตกปลาแล้วก็มาผ่าปลาปลาแล้วก็มาทอดดังนั้นอันนี้ที่เราคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็คือกำลังเข้ามาสู่การ ที่มาของอาหารในการดูแลตัวเรา อาหารของเราเนี่ยไปเบียดเบียนเขา เด็กๆผมเคยฮะ ผมอยู่ท่าน้ำจักรวรรดิ แล้วก็ลูกคนจีนแถวท่าน้ำเนี่ยก็ซนเนาะชอบปีนนู่นปีนนี่ ผมก็อยากจะเป็น นัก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 ล่าเหมือนในหนังจีนน่ะแหมสะพายดาบอะไรเงี้ยกระโดดขึ้นกระสอบแล้วก็ ท่าน้ำจักรวรรดิน่ะแมลงสาบมันเยอะ ก็จัดการเลย เอาหลอดกาแฟแล้วก็เอาไม้ลูกชิ้นแล้วก็ผูกยางแล้วก็ทำเป็นคันธนู ล่าแมลงสาบตามท่าน้ำมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งเหมือนในหนังเลยคือเอาเอาเอาไม้ปักยิงปักหลังแมงสาบได้หนึ่งตัวสองตัวทำอย่างนั้นน่ะ ทำจนแบบเคยชินของเด็กเด็กแถวจักรวรรดิ โตมามีอยู่วันหนึ่ง ผมนอนกลางวัน นอนนอนปวดท้อง ปัสสาวะ มันเกิดขี้เกียจเฉยเลยคือไม่อยากจะลุกมาฉี่อ้าวโตแล้วนะดันฉี่ราดพอฉี่ราดปั๊บเส้นหนึ่งบอกไม่อยากให้ที่นอนเปียกผมก็บิดตัวเพื่อจะชัก ที่นอนออกการชักที่นอนออกของผมในครั้งนั้นคือกระดูกทับเส้นประสาท ผมขยับตัวไม่ได้เลยผม ผมต้องคลานเลยอ่ะคือ มันบิดตัวไอ้ท่าไหนไม่ทราบ กระดูกมันทับเส้นประสาทเลยกลายเป็นคนเหมือนพิการที่ต้องคลานคือนั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ปวดแสบปวดร้อนในหลังเนี่ย หมอบอกว่าอย่างเดียวคือผ่าตัดเล็กก็คือเจาะรูแล้วก็เข้าไปผ่าตรงเส้นประสาทใช้เงินประมาณสักสามแสน ผมบอกโอ้โห ทำไมเราโชคไม่ดีวะ ถามนิมิตตัวเองในการตั้งจิตจริงๆว่าฉันมีกรรมอะไร คือภาพที่เราล่าแมลงสาบขึ้นมาเลยคือ ปักหลังแมลงสาบเยอะมากดังนั้นแม้กระทั่งแมลงสาบเราก็ไม่มีสิทธิ์จะรังแกมัน มันมีสิทธิ์ของมันของมันใช้ชีวิตมันจะไต่ไปตามไหนมันมีสิทธิ์ผมก็ได้เลยได้นิยามความคิดขึ้นมาข้อหนึ่งทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบผมไม่ทราบมนุษย์คือมันคือสัตว์ประเสริฐที่เห็นแก่ตัวที่สุด มีโฉนดที่ดิน จริงๆหมาแมวช้างไก่ยีราฟมันมีสิทธิ์เดินเป็นทุกอนูของแผ่นดินนี้ไม่มีประเทศไม่มีขอบเขตไม่มีอาณาจักรแต่มนุษย์เท่านั้นที่ประเสริฐซะจนกลายเป็นว่าอันนี้บ้านของฉันอันนี้ที่ดินฉันอันนี้งูอย่าเข้าบ้านนะนี่ไก่บ้านเธอ คือกลายเป็นเป็นเจ้าของอ่ะ เลยแบ่งปันให้พี่ๆทุกคนฟังว่าเออเราก็สามารถได้ข้อนิยามเตือนตัวเองถึงความ การครอบครองผมเลยรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ครอบครองอะไรเลย โฉนดที่ดิน แผ่นแรกของประเทศไทยอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ฮะ รัชกาลที่เท่าไหร่ฮะ ห้า รู้ไหมครับย่านรังสิตนี่เป็นย่านที่ผมอยู่เนี่ยเป็นย่านของใคร เชื้อพระวงศ์ล้วนๆสมัยก่อนเนี่ยเวลาก็ขอที่ดินในรัชกาลที่ห้าอยากได้ที่ดินตรงไหนเชี้เอา อ่ะฉันเอาตรงนี้ถึงตรงนี้นะอันนี้เป็นของตระกูลนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นของตระกูลนี้ถึงคือพระองค์ท่านเป็นเจ้าแผ่นดินใช่ไหมก็แบ่งให้กับเครือญาตินั้นรังสิตเนี่ยเป็นที่ดินของเชื้อพระวงศ์ในรัชกาลยุครัชกาลนี้เยอะ